สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Beam Sensei นะคะ วันนี้บีมก็ไม่ได้มาสอนภาษาญี่ปุ่นนะคะ แต่จะมารีวิวสินค้าที่บีมเพิ่งสั่งมาเมื่อวานให้ทุกคนดูนะคะ น่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เพราะเป็นสินค้าที่ ไม่รู้ฮิตหรือเปล่านะคะ แต่ก็มีคนใช้อยู่สำหรับคนที่ชอบร้องเพลงนะคะ นั่นก็คือแทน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  Mute Mic นะคะ ก็คือไมค์เก็บเสียงนั่นเอง เพราะว่าสำหรับคนญี่ปุ่นนะคะ เวลาเขาอยู่คนเดียวเนี่ยห้องผนังเขาจะบางมากๆเลย เวลาแบบอพาร์ตเมนต์ราคาถูกเหมือนที่บีมอยู่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ พอจะร้องเพลงหรืออะไรอย่างนี้มันก็เสียงมันจะลอดไปห้องข้างๆนะคะ เราก็จะทำความรบกวนให้กับข้างบ้านมากนะคะ ก็จะไม่กล้าร้องนะคะ ต้องไปคาราโอเกะเสียดายตังค์ เราก็เลยสั่งไมโครโฟนมานะคะ ดูซิว่ามันใช้งานยังไงก่อนอื่นนะคะ เอาสายมัน เข้าไปในที่หุ้มฟองน้ำก่อน ไมค์มันมาเป็นชุดนะคะ ต้องใช้ไมค์ของมันแหละ ก็คือสำหรับร้องคาราโอเกะอยู่บ้านคนเดียวนะคะ มันไม่ได้มีแค่นี้แต่ว่าใช้แค่เอา ผิดสาย <laughs> มันไม่ได้มีแค่นี้แต่ว่าใช้แค่นี้ก็ได้นะคะสำหรับใครที่อยากร้องคาราโอเกะนะคะ ผ่านทาง YouTube หรือว่าโปรแกรมคาราโอเกะอื่นๆนะคะ ก็เขาจะมีสายเชื่อมต่ออีกนะคะ อันนี้ก็ต่อกับคอมพิวเตอร์ช่องหูฟังนะคะ อันนี้ต่อกับ อันนี้นะคะ เออ งง นี่ต่อกับอันนี้ ตึ๊บ แล้วก็เสียบ ยู เอส บี เข้าไปนะคะ ตึ๊บ สมมุติว่าเสียบแล้ว ส่วนไมโครโฟนนะคะ มันจะมีช่องไมค์อยู่ ช่องไมค์ ช่องไมค์ตรงนี้มีให้เสียบได้สองตัวด้วยนะคะสำหรับร้องเป็นคู่ ไฮโซจริงๆ อ่า ลองเสียบ เสียบจริงๆก็ได้ พอเสียบปุ๊บมันจะเป็นไฟนะ มันจะเป็นไฟเห็นปะ แล้วก็ พอเราเปิดเพลงใช่ไหมคะ มันก็จะดังไปทะลุห้องข้างๆ เราก็ต้องใส่หูฟังเนาะ อุ๊ย มันพันกันอะ มันจะมีช่องเสียบหูฟังหนึ่งหูฟังสองนะคะ ก็ไว้สำหรับให้เพื่อนฟังด้วยก็ได้เวลาจะร้องคู่กันนะคะ อันนี้ใช้ได้สองคนเนาะ ใส่หูฟังแล้วเปิดเพลง เปิดเพลงแล้วเราก็เปิดไมค์ เออเออฮัลโหลนะคะ เปิดไมค์เสร็จนะคะ อุ๊ย ตกใจ อันนี้นะคะต้องเสียบเข้าไปที่คอมด้วย สมมติว่าเสียบแล้วนะคะ สามารถปรับ volume ไมค์ตรงนี้ได้ แล้วก็ Echo นะคะ สามารถปรับ Echo ได้ด้วย แล้วหูฟังเราก็จะได้ยินเสียงไมค์มี Echo นะคะ ก็จะได้ยินเสียงดนตรี ประหนึ่งว่าเรากำลังร้องเพลงอยู่ในร้านคาราโอเกะเลย แต่อันนี้เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูธรรมดานะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่าเสียงมันแตกต่างกันยังไง พูดอะไรดีอะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับภาษาญี่ปุ่นวันละคำสำหรับคนไทย และภาษาไทยวันละคำสำหรับคนญี่ปุ่นประจำวันนี้นะคะ เป็นไงคะ เก็บเสียงได้ดีไหมเอ่ย โดเรมีฟาโซลาทีโด อา อา ก็ไม่ใช่ว่ามันจะเก็บเสียงแล้วหายไปเลยนะคะ แต่ว่าก็ยังเก็บพอที่เราตะโกนร้องเพลงได้โดยที่รบกวนชาวบ้านประหนึ่งเสียงโทรทัศน์เล็กๆนะคะ ยังไม่เหมือนกับว่าที่เราพูดแบบนี้เสียงมันจะได้ยินไปห้องข้าง
乾いた心で駆け抜ける。ごめんね、何もできなくて。
ประมาณนี้นะคะ ก็
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมอ้าสนุกจังเลย
เท่านี้นะคะเราก็สามารถร้องเพลงได้โดยที่ไม่ก่อความรำคาญให้ข้างบ้านมากนักนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะนี้สั่งที่ญี่ปุ่นบีมสั่งมาราคา ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เยนนะคะ ทั้งชุดเลย แล้วบวกค่าส่งก็เป็นประมาณ ห้าพันหกร้อย เยน
แอบแพงกันเนี่ย
นะคะ ก็ หวังว่าจะร้องเพลงได้ดีขึ้น ไม่ต้องไปคาราโอเกะบ่อยๆ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ
おやすみ、いい夢見てね。
おやすみ、いい夢見てね。
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ ฝันดีนะคะ
บ๊ายบาย。